สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้เจอกับครูอาภรณ์เทพทุ่งหลวงอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้ครูจะพูดเกี่ยวกับประเทศเพื่อนบ้านในปัจจุบันนะคะ ประเทศเพื่อนบ้านที่มีอาณาเขตติดต่อกับประเทศไทยนะคะได้แก่ประเทศเมียนมาประเทศมาเลเซียประเทศลาวและก็ประเทศกัมพูชานะคะ ทีนี้เรามาดูแผนที่นะคะมาดูแผนที่ที่แสดงที่ตั้งและอาณาเขตของประเทศเพื่อนบ้านนะนักเรียนดู มีประเทศเมียนมาสีชมพูใช่ไหม ประเทศลาวสีม่วงนะคะประเทศไทยสีเขียวและประเทศเวียดนามสีส้มนะคะและก็ประเทศมาเลเซียนะคะนี่ประเทศเพื่อนบ้านก็คือประเทศที่มีอาณาเขตติดต่อกับประเทศไทยนะมี4ประเทศด้วยกันนะคะประเทศเมียนมาลาวกัมพูชาและก็มาเลเซียนะคะ เอามาดูนะคะตำแหน่งที่ตั้งสภาพเศรษฐกิจสังคมการเมืองการปกครอง และพัฒนาการทางประวัติศาสตร์ของประเทศเพื่อนบ้านนะคะ วันนี้นะคะครูจะพูดถึงประเทศสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมานะคะทีนี้มาดูตำแหน่งที่ตั้งนะคะ ประเทศเมียนมานะคะมีพรมแดนด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะคะติดกับประเทศอินเดียและประเทศบังคลาเทศนะคะ ด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ติดกับประเทศจีนและทิเบตนะคะด้านทิศตะวันออกติดกับประเทศลาว และด้านทิศใต้ติดกับประเทศไทยนะคะมีเนื้อที่ประมาณ 676,577 ตารางกิโลเมตรนะคะ ภูมิประเทศประกอบด้วยภูเขาและที่ราบนะคะ มีแม่น้ำสำคัญได้แก่แม่น้ำอิราวดี แม่น้ำสะโตงและแม่น้ำสารวินนะคะ นักเรียนดูแผนที่แสดงอาณาเขตของประเทศเมียนมานะคะเห็นไหมประเทศเมียนมาสีชมพูนะมีอินเดียจีนติดทางทิศเหนือนะคะ ตะวันออกก็ติดลาวนะคะ แล้วก็ประเทศไทยด้วยทิศใต้ติดกับประเทศไทยนะคะ เอาต่อไปดูค่ะ เศรษฐกิจนะคะมาดูประชากรส่วนใหญ่ของประเทศประกอบด้วยอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลักนะคะ โดยเฉพาะในเขตดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำอิราวดีนะคะแม่น้ำสะโตงนะคะ พืชทางเศรษฐกิจที่สำคัญก็คือข้าวปอและอ้อยนะคะ ทางตอนเหนือของประเทศมีไม้สัก ซึ่งเป็นไม้เศรษฐกิจที่สำคัญนะคะนอกจากนี้เมียนมายังอุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรที่มีค่าต่างๆนะคะ ดูนะคะนี่การทำเกษตรกรรมในประเทศเมียนมานะคะก็มีการทำนานะคะเหมือนกับประเทศไทยเรานะคะ มาดูค่ะ ด้านสังคมนะคะประเทศเมียนมานะคะเป็นประเทศที่มีความหลากหลายทางเชื้อชาติและชาติพันธุ์นะคะพม่าเป็นประชากรส่วนใหญ่ของประเทศนะคะนอกจากนี้ยังมีกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆนะคะเช่นไทยใหญ่หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าพวกฉานนะคะและพวกมอญยักษ์ไข่กะเหรี่ยงนะคะ นี่นะนักเรียนดูภาพอันนี้คือพระมหาเจดีย์ชเวงดากองนะคะซึ่งอยู่ในเมืองย่างกุ้งนะคะเป็นสถาปัตยกรรมที่สำคัญของประเทศเมียนมานะคะเนี่ย องค์เหลืองทั้งองค์เลยนะคะนี่ทำด้วยทองคำทั้งองค์เลยนะคะ ต่อไปมาดูค่ะด้านการเมืองการปกครองนะคะ เมียนมาได้รับเอกราชให้ปกครองตนเองจากอังกฤษนะคะเมื่อพ.ศ. 2491 นะคะ ปัจจุบันประเทศเมียนมานะคะมีรูปแบบการปกครองระบอบประชาธิปไตยนะคะแบบสาธารณรัฐนะคะโดยมีประธานาธิบดีเป็นประมุขแห่งรัฐนะคะ เมืองหลวงซึ่งเป็นศูนย์กลางการปกครองก็คือเนปยีดอนะคะหรือเราเรียกว่าเนปิดอก็ได้นะคะ เอาต่อไปค่ะนี่คือ ธงชาติของประเทศเมียนมานะคะ ธงชาติของเมียนมานี่จะมีรูปดาวสีขาวอยู่ตรงกลางนะคะก็มีสีแดงสีเขียวแล้วก็สีเหลืองนะคะและก็มีรูปดาวสีขาวอยู่ตรงกลางนะคะ เอาต่อไปนะมาดูพัฒนาการทางด้านประวัติศาสตร์ ดินแดนของประเทศเมียนมานะคะในปัจจุบันนี้เคยเป็นที่ตั้งของอาณาจักรศรีเกษตรนะคะและก็อาณาจักรพุกามนะคะ ซึ่งมีกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่คือพระเจ้าอนิรุทธหรือพระเจ้าอโนรธานะคะ สร้างความเป็นปึกแผ่นให้กับอาณาจักรนะคะและก็ทนุบำรุงพระพุทธศาสนานะคะทีนี้มาดูนะคะพระเจ้าอโนรธา นักเรียนดูนะคะนี่คือพระบรมราชานุสาวรีย์พระเจ้าอนิรุทธนะคะหรือพระเจ้าอโนรธา เมืองพุกามของประเทศเมียนมานะคะ นะคะนี่วันนี้คุณครูก็ขอเสนอประเทศเมียนมานะคะ ทีนี้ครั้งต่อไปนะคะครั้งต่อไปเราจะ เจอกันนะครูจะ มานำเสนออะไรอีกนักเรียนก็คอยติดตามอีกนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ